มันไม่ชะลอเว้ยมันเร็วขึ้นวุ้มวูมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนแบบเบรกไม่อยู่เบรกเอาไม่อยู่แล้ว ได้กลิ่นอะ กลิ่นแบบไม่อะไรไม่ไหม้อะรู้สึกว่ามันเริ่มมาละกลิ่นอะไรไม่ไหม้สวัสดีครับทุกคนอันนี้มันถึงหน้าหนาวแล้วทุกคนเป็นช่วงที่หลายๆคนเนี่ยก็จะไปเที่ยวภูเขากันใช่ไหมผมนี่เนี่ยมีประสบการณ์หนึ่งไปเที่ยวเขาค้อแล้วเกือบตกเขา เอ้ย ทุกคนเรื่องเนี้ยต้องบอกเท้าความไปก่อนคือผมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงอายุประมาณสักม.4 นะม.4 ถ้าจำไม่ผิดม.4 นะไปเที่ยวกับมันจะมีพ่อผมแม่ผมไปเที่ยวครอบครัวแหละพ่อผมแม่ผมพี่ผมน้องแล้วก็ผมนี่รวมเป็น5คนแล้วก็ขับรถตู้กันไปเลย ซึ่งพ่อผมกับแม่ผมนั่งข้างหน้าไงแล้วผมเนี่ยกับพี่แล้วก็น้องเนี่ยนั่งข้างหลัง3คนไอ้ช่วงขาไปอ่ะมันไม่มีอะไรเว้ยแล้วก็ไปเที่ยวกันบนเขาค้อแบบหนาวมากๆหนาวจัดจนควันออกปากเลยไอ้ช่วงขาไปไม่มีอะไรปัญหาไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ช่วงขากลับเนี่ยเราเนี่ยได้ทำการแวะจะไปพระตำหนักก่อนพระตำหนักอะไรผมจำไม่ได้แล้วทุกคนมันนานมาแล้วแหละซึ่งไอตอนช่วงนั้นน่ะคนแม่งโคตรเยอะเยอะมากๆคือรถจอดรอเงี้ย อ๋อรถตู้ผมเป็นรถ เกียร์ออโต้นะช่วงนั้นไปเกียร์ออโต้มาจอดรอเงี้ยรอไปเลยรอไปรอจนแบบว่ารู้สึกว่าผมเนี่ยลงมาข้างล่างมาแบบว่าไปยืนดูมันเมื่อยไงลงไปดูทำไมมันไกลจังวะแล้วอารมณ์แบบ ได้กลิ่นอะ กลิ่นแบบไม่อะไรไม่ไหม้อะรู้สึกว่ามันเริ่มมาแล้วกลิ่นอะไรไม่ไหม้จากล้อ แล้วทุกคน เราก็ไม่ได้เอะใจคือเราไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วคือเขาก็ไม่ไปต่อแหละคนมันเยอะแล้วรถมันก็มันทนไม่ไหวแล้วแหละมันคนมันเบียดไปเยอะไงรถตู้แล้วแบบมันเต็มรถเลยอ่ะไม่มีใครจะอยากไปต่อแล้วเพราะมันนานมากก็เลยกลับรถลงไปปุ๊บมาส่งญาติผมพอส่งเสร็จเท่านั้นแหละก็เราก็กลับกันคนปุ๊บปุ๊บแยกย้ายกันกลับบ้านก็ไอช่วงจังหวะขากลับเนี่ยแหละทุกคนเนี่ยคือสิ่งที่โคตรหวาดเสียวที่สุดที่ผมเคยเจอมานะคือปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีจังหวะใช่ไหมรถจะมันจะพุ่งขึ้นมาเงี้ยแล้วก็ลงมาฟึบฟึบฟึบอะไรที่เลี้ยวโค้งๆอยู่ที่ประมาณตรงเขาแหละมันก็จะมีช่วงจังหวะนึงที่แบบมันเดินวุบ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 อะไรเงี้ยพอผมเขาก็ใส่เกียร์ต่ำลงมาแล้วทุกคนใส่เกียร์ต่ำลงมาเลยปุ๊บรู้มันก็มันไม่ชะลอเว้ยมันเร็วขึ้นวุ้มวูมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนแบบเบรกไม่อยู่เบรกเอาไม่อยู่แล้วช่วงจังหวะหนึ่งอ่ะพอผมตัดสินใจเว้ยคันข้างหน้าเนี่ยชนตูดดังตุบ คืนวินาทีนั้นอ่ะถ้าไม่มีคันนั้นนะเว้ยผมเนี่ยอาจจะลงไปในเหวแหละหรือคือพุ่งไปเลยทะลุเขาแน่นอนบอกเลยมีรอยอ่ะปุ้มแล้วก็ลอยลงไปร่วงเลยน่าจะร่วงตกเขาแน่ๆไอ้ช่วงจังหวะนั้นอ่ะพอผมบอกว่าเบรกอ่ะไม่อยู่แล้วคือกดเบรกเนี้ยแต่รถมันไม่จอดไงรถมันไม่อยู่แล้วอ่ะคือเบรกมันบุบลงไปเลยอ่ะแล้วก็ทำการชนตูดคันข้างหน้าปุ๊บผมจำได้เลยว่าคันข้างหน้ามันคือ Accord สีดำของ Honda Accord จังหวะที่ชนอ่ะผมจับงี้เลยผมเห็นภาพช้าๆนะตุบแล้วหน้ามันโยกอย่างเงี้ย คือจังหวะนั้นแบบต้องตั้งสติให้ดีที่สุดเลย <laughs> มันเร็วมากๆถ้าไม่มีรถคันนั้นก็บินน่ะคือแล้วก็ชนปุ๊บก็จอดพอจอดเสร็จปุ๊บก็ดึงเบรกมือช่วงที่แบบชนเสร็จปุ๊บอะเราผวากันแล้วตอนนี้ผวากันเลยเฮียเอาไงดีวะจะกล้าลงหรือเปล่าคันข้างหน้าที่เขาโดนเขาก็มือลงมาเขาก็มือสั่นเหมือนกันนะเขาก็ ตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเราก็คุยกันทุกคนว่าเบรกไม่อยู่แล้วเราก็ชนแล้วก็ให้ประกันมาดูแลอะไรเงี้ยผลสุดท้ายไว้ทุกคนเราก็จอดรถไว้สักพักหนึ่งดึงเบรกมือจอดรถไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้เบรกอ่ะมันหายร้อนแล้วก็ขับลงมาอย่างระมัดระวังช้าๆเหมือนเดิมนี่ช่วงจังหวะที่ลงมาถึงเขาอ่ะลงสุดเขาแล้วใช่ไหมแล้วก็ไปหาร้านที่มันซ่อมเบรกอะไรเงี้ยเขาถามว่าเอ้เบรกมันเป็นอะไรเบรกมันเสียหรือเปล่าเขาบอกว่ามันไม่เป็นอาการเบรกเสียมันคืออาการน้ำมันเบรกเดือด เขาว่ารถที่เป็นราคาแพงหรือไม่ราคาแพงเนี่ยสามารถเป็นได้หมดใหม่เก่าก็เป็นได้หมดถ้าเราเบรกแช่ไว้ เงี้ยเบรกแช่ไว้เบรกนานๆเนี่ยใช้เบรกเยอะๆอ่ะเบรกจนมันไอ้กล้ามนี่เบรกมันไม่จับแล้วแหละมันก็คือน้ำมันเบรกมันเดือดเดือดจัดช่วงจังหวะนี้แหละที่ทำให้รถมันเบรกไม่อยู่แล้วก็พุ่งทะลุเพดานไปเลยวิธีที่ทำให้น้ำมันเบรกไม่เดือดนะทุกคนการขึ้นเขาเนี่ยเราต้องใช้เกียร์ต่ำแล้วก็เว้นระยะห่างกันไว้เยอะๆนะถ้ารถคันไหนเนี่ยซีซีมันน้อยอ่ะหรือแรงมันไม่ไหวอ่ะเราสามารถปิดแอร์เพื่อให้กำลังเครื่องเนี่ยมันส่งไปที่ล้อมากกว่าที่จะให้ใบพัดอันนี้คือส่วนหนึ่งช่วงขาลงเนี่ยอย่าใช้เบรกเยอะเกินไปคือพยายามอย่าเบรกเยอะเกินไปแค่จับไว้หน่อยแล้วก็ใช้เกียร์ต่ำให้เครื่องเนี่ยมันชะลอรถมันเอง ไม่ใช่เบรกชะลอรถนะถ้าเกิดเราใช้เบรกบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะอาการเป็นแบบผมไงเบรกไม่อยู่ฟุบแล้วก็อาจจะทะลุมิติไปเลย <laughs> ตกเขาอ่ะ เราต้องพยายามใช้เกียร์ต่ำๆเอาไว้แล้วก็เว้นระยะห่างเหมือนเดิม change เกียร์ทุกคนเพื่อให้ความเร็วเนี่ยมันตกลงมาไม่ต้องใช้เบรกเยอะแล้วก็ชะลอเพื่อให้รถคันหน้าเขาไปก่อนไปห่างๆเราก่อนเราจะได้มีเวลาแล้วก็ระยะทางเนี่ยในการบังคับตัวเองมีสติในการบังคับด้วยเพราะว่าเราดูระยะทางแค่เขามันลงมาก็มีความเร็วแล้วเราจะต้องเว้นระยะห่างเพื่อให้เบรกมันเบรกได้ด้วยอะไรประมาณนี้ทุกคนฝากไว้ทุกคนสำหรับคลิปที่2นี้เกี่ยวกับรถเหมือนกันครั้งที่แล้วที่ผมพูดก็เป็นเกี่ยวกับรถเป็นรถมอไซค์แต่ครั้งนี้เป็นรถยนต์นะทุกคนก็ถ้าเกิดใครเนี่ยจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมอย่าลืมนะทุกคนถ้าขึ้นเขาเนี่ยใช้เกียร์เยอะๆนะการเชนเกียร์ลงเกียร์ต่ำอะไรเงี้ยเว้นระยะห่างกันไว้ไม่ต้องความเร็วมากๆจะทำให้ปลอดภัยที่สุดนะครับถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเจ้านนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปเนี่ยไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม